สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Match Point นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายนนะครับ 2567 วันนี้อยู่กับอาจารย์เพชรมาครับแล้วก็ผมยุทธชัยจิรขวัญฉายนะครับ
ครับผม อือฮึ
ครึ่งชั่วโมงครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นดีเดย์
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีแมตช์สำคัญของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแล้ว
ครับผม
นะฮะพรุ่งนี้นี่ตั๋วอาจารย์มีไหม
ฮะ
มีตั๋วไหม
ตั๋วบอลนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> มีแต่ตั๋วจำนำฮะ
เอาไปตั๋วจำนำ นะฮะเพราะว่าใครมาหาตั๋วตอนนี้นี่ไม่มีแล้ว
<laughs> ยากไม่ได้แล้ว
คือถ้าจะหาบุ๊กที่จองทางช่องทางต่างๆไม่มีแล้ว
อืมเด่น
ต้องไปวัดดวงพรุ่งนี้หน้าสนาม
หรือไม่ก็ตามเขาเรียกว่าตามที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ
ตั๋วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออฮะ
ครับผม ก็ต้องอย่างนั้นแต่ว่าคนก็ต้องการเยอะนะ
<laughs> ครับผม
ครับด้วยความที่ทีมชาติไทยเองก็ยังมีลุ้น
มีลุ้นพรุ่งนี้
ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 3 ต่อไปรอบ 3 ของโซนเอเชียจะมี
อืม
18 ทีม
เอ่อ
ตอนนี้ได้ไป ประมาณ 13-14 ทีมแล้ว
เงื่อนไขยังไงบ้างอาจารย์ยุทธว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าเจอผลการแข่งขันคู่จีนกับเกาหลีจะต้องเป็นยังไงและไทยจะต้องเป็นยังไง
ครับ คือพรุ่งนี้ของเราเตะทุ่มครึ่งนะแต่ว่าคู่เกาหลีใต้กับจีนเนี่ยเขาเตะก่อนเพราะว่าเขา
ครับ
time zone เขาเร็วกว่าเรา
อ่าฮะ
เขาก็เตะเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาบ้านเราก็คือเตะก่อนเราชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เงื่อนไขคือต้องให้จีนเนี่ยบินไปแพ้เกาหลีใต้
อ่าฮะ
ก่อนเลยนะ1นะ
อ่าฮะ
แล้วก็2เนี่ยไทยเองก็ต้องเอาชนะสิงคโปร์
อ่ะสมมุติเกาหลีใต้ ชนะจีน 2-0 ไทยชนะสิงคโปร์
ครับ
2-0
เพียงพอ
รอดไหม เพียงพอนะ
ใช่
งั้นเอาแบบสบายใจนะ
ครับ
เอาสัก เกาหลีชนะจีนนัก3แล้วไทยเราก็ยิงสิงคโปร์สัก3ได้
ลูกเดียวพอ
3-0 ไปเลย
จริงๆลูกเดียวมันพออยู่แล้ว
ยิงไป 3-0 แบบสบาย
เพราะว่ากรณีคือมันถ้าแต้มเท่ากันเนี่ยเพราะตอนนี้ไทยตามหลังจีน3แต้ม
ๆครับ
นะแต้มเท่ากันเนี่ยเขาไม่ได้ดู head to head นะครับเขาดูที่ผลต่างประตูได้เสีย
นะฮะ ถ้าดู head to head เราเสียเปรียบแน่นอน
ซึ่งตอนนี้ ถ้าดู head to head แล้วตกรอบไปแล้วแหละเพราะเจอจีน2นะเราไม่ชนะเลยนะฮะเสมอ1 แพ้1นะครับก็
เรียบร้อย นะฮะ
คือจีนตอนนี้เขาประตูได้เสียเขาบวก 1ส่วนไทยเนี่ยลบ 2เพราะฉะนั้นมันก็ความห่างมันยังไม่เยอะ
ครับ อ่าฮะ 3ประตู
มันมีโอกาส
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับ ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมกันเหมือนเดิมนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับซึ่งเป็นสนามหญ้าที่จะใช้แข่งขันในวันพรุ่งนี้ผมไป เช็คพยากรณ์อากาศล่าสุดเห็นมีข่าวมานะ
เอา
อาจจะมีฝนตกนะ
เอาแล้ว
ซึ่งถ้าฝนตกเนี่ยผมบอกเลยมันไม่น่าจะใช่เรื่องดีสำหรับทีมชาติไทยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ในสถานการณ์ที่เราต้องการประตูอ่ะต้องการให้เกมมันมี
ครับ
movement ที่ดีอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเจอฝนตกเข้าไปนี่ยุ่งเลย
ใช่แล้วถ้าเกิดฝนตกแบบจำได้ไหมฮะสเปอร์เลสเตอร์เรียบร้อยฮะ
นะฮะ ครับ ก็ต้องยกเลิกกันดิ
เออ
นะฮะก็ การฝึกซ้อมแน่นอนครับก็ปกติฮะเน้นไปที่แท็กติกเราก็คงจะต้องเน้นที่เกมรุกเป็นพิเศษ
ครับผม
นะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะแตกต่างกับเกมที่เราไปเยือนจีนนัดล่าสุดซึ่ง
ครับ
วันนั้นเสมอกัน1-1 นะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของเอเลสดอเลาะนะครับกองหลังจากทีมบาหลียูไนเต็ดที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอินโดนีเซีย
อ่าฮะ
นะเจ้าตัวบอกว่าเป้าหมายของทีมไทยคือการไม่เสียประตู
ครับ
และยิงประตูให้ได้มากเพียงพอก็คือเพียงพอต่อการเข้ารอบง่ายๆนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่บัตรเข้าชมหรือว่าตั๋วเนี่ยขายหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ส่วนการที่ตัวเองไม่ได้ลงสนามในเกมที่แล้วเนี่ยก็ยอมรับว่ารู้สึกแบบ มันรู้สึกไม่เคยชินอะ
อืมอืมอืม
เพราะปกติก็ต้องได้ลงนะครับ
ครับผม
แต่ก็บอกว่าทุกคนคือตัวหลักของสโมสรโค้ชเนี่ยเป็นคนตัดสินใจและรับผิดชอบตนเองพร้อม support และยอมรับการตัดสินใจ
ครับผม
แน่นอนแหละทีมชาติแต่ละคนมาก็ถือว่าเป็นตัวหลักจากสโมสร
อ่าฮะ
แต่ทีมชาติมัน20กว่าคนมันลงสนามได้11คน
ครับ
มันก็ต้องมีคนที่อกหักคนที่ผิดหวังเป็นตัวสำรองเหมือนในเกมแรกขนาดผู้เล่นซูเปอร์สตาร์อย่างชนาธิปสงกสินธีรศิลป์แดงดายังไม่ได้โอกาสลงสนามเลย
อืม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 ฮึ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นไหม
ผมว่าดีไม่ดีจะสตาร์ตตัวจริงทั้งคู่นะ
เหรอ
เพราะว่าในสถานการณ์ที่เราต้องเล่นเกมรุกไงอย่างนัดที่แล้วเนี่ยเขาจะได้ไปเจอจีนต้องเล่น safe play
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
อย่างน้อยคือไม่แพ้
อ่า
นะฮะแล้วก็ต้องใช้ตัวรุกแบบมีพละกำลังอ่ะ
อ่า
เราก็เลยเห็นสุภโชคเจริญศักดิ์
ครับ
นะฮะสุพนัทสุภชัยแต่เกมนี้เนี่ยเราเปิดเกมบุกเต็มสูบ
อ่าฮะ ครับ
นะฮะแล้วต้องการประสบการณ์ของชนาธิปกับธีรศิลป์ซึ่งสองคนนี้จะว่าไปก็โอ้โห ต้องบอกว่า กับสิงคโปร์นี่ก็ทะลุปุโปร่งอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ
นะครับก็สถิตินักเตะทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะฮะที่เคยยิงประตูใส่สิงคโปร์เนี่ยประกอบด้วยนะฮะสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาเนี่ยยิงไปคนละ2ประตู
ครับ
นะครับส่วนเอลิสดอลเลาะกับสุภโชคสารชาตินี่ก็ยิงไปคนละ1ประตูแต่พรุ่งนี้เนี่ยคือเราขายยิงก็ได้นะ
ครับ
กดให้ยับก่อนนะฮะถ้าทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้ก็จะทำอันดับโลกนะครับไปอยู่ใน top 100ของโลกอีกด้วยนะฮะขณะที่ Opta นะครับ Opta นี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่เก็บพวกสถิตินะฮะแล้วก็
ครับ
คำนวณด้วยนะฮะก็ว่าตัวเลขโอกาสทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์อยู่ที่ 92.7%
เปอร์เซ็นต์สูงมาก เปอร์เซ็นต์สูงมาก
ครับโอกาสเสมออยู่ที่ 4.8 และแพ้อยู่ที่ 2.5% เท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับร่วมแรงร่วมใจนะฮะใครอยู่ที่สนามเปล่งเสียงเชียร์ดังๆ
ครับ
คนที่อยู่หน้าจอนะครับก็ตะโกนใส่ทีวีเชียร์กันไป
ครับ เสียงก็น่าจะไปถึงที่ราชมัง
<laughs> ใช่
ครับผม
<laughs>
<laughs> นะฮะส่วนการคาดการณ์11 คนแรกเนี่ยนะฮะประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมนะฮะเกมที่แล้วก็อาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บก็
ครับ ครับ
น่าจะได้ลงสนาม
ครับ
ล่าสุดเจ้าตัวได้รับข่าวดีด้วยนะครับเพราะว่าภรรยาเพิ่งคลอดลูกสาวมาเมื่อ
อ่าฮะ
2 วันที่แล้วนี่เอง
น่า ครับผม
นะครับส่วนแนวรับเนี่ยมีโอกาสที่เอเลสดอเลาะเขาได้สัมภาษณ์นะฮะ
อ่าฮะ
อาจจะได้ลงสนามแทนสุพรรณทองสง
ครับ
นะฮะเพราะว่าสิงคโปร์ก็มีกองหน้าร่างใหญ่อย่างอิกซานฟานดี้ที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี
ถ้าเกิดเขาบอมมาถ้าเขาบอมมาเราก็ต้องแก้ตรงนี้
ส่วนอันนี้ต้องบอกว่าทีมงานเราจัดนะฮะแนวรุกเนี่ยปรเมศ อาจวิไลอาจจะได้รับโอกาส
ครับ
ปรเมศเนี่ยนัดที่แล้วเจอจีนเป็น1ใน4คนที่ถูกตัดชื่อทิ้ง
อ่าฮะ
เพราะว่าเอาไป27ต้องส่งชื่อ23ก็เลยตัดชื่อทิ้ง4คน
อืม อ่าฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็ชนาธิปสงกระสินเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแต่ว่าย้ำว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์
ครับ
ซึ่งถ้าตามเนี่ยประตูก็เป็นปฏิวัติคำไหม
อ่าฮะ
กองหลังแบ็คขวาสุบรรณบุรีรัตน์แบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมเซนเตอร์เป็นกฤษดากาแมนกับเอเลสดอเลาะ
ครับ ครับ
มิดฟิลด์คู่กลางในเหมือนกับเกมที่แล้วเลยครับวีระเทพป้อมพันธ์กับสารัชอยู่เย็น
อ่าฮะ
ตัวรุกก็จะมีสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาตินะคนที่หลุดไปก็เป็นเจริญศักดิ์วงกร
ครับผม
ส่วนกองหน้าก็เป็นปรเมศอาจวิไลซึ่งจริงๆเนี่ยในช่วงเลข2ของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยปรเมศฟอร์มดีมากๆกับเมืองทองยูไนเต็ด
อ่าครับ ครับผม
แต่ก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
อิชิอิอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะสลับก็ผมบอกจริง ชุดนี้เนี่ยตัวเลือกหรือว่าทรัพยากรนักเตะทีมชาติไทยถือว่าดีมาก
อ่าฮะ
ก็คิดดูอ่ะผู้เล่นอย่างธีรศิลป์ผู้เล่นอย่างชนาธิปไม่ได้ลงเกมเจอจีน
เออนะ
แสดงเห็นว่ามันก็มีตัวเลือกในการใช้งาน
ครับผม อืม
ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืมอืมอืม
ถามทัศนะอาจารย์นี่ เกมพรุ่งนี้
ก็เอาแบบในใจเลยนะ
ครับ
ในใจก็พรุ่งนี้ก็ยิงสบายใจสัก3-0ป่ะ
3-0
เออ3-0
ครับ
นะฮะหรือว่าอย่างต่ำขอ2นะ แล้วก็ไปลุ้นนะฮะให้เกาหลีใต้กดจีนเยอะๆก็ได้
ครับ
นะ
ครับ
เพราะว่าเขามีความเขาเรียกความแค้นกันอยู่นะเพราะว่าแมตช์ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนะฮะก็เป็นมีเรื่องตอนที่ นักเตะเกาหลีเขากำลังร้องเพลงชาติอยู่
ครับ
กองเชียร์ทั้งหมดก็ส่งเสียงโห่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
แต่จริงๆเนี่ยเงื่อนไขของเกาหลีใต้อะแม้ว่าเขาจะเข้ารอบไปแล้วเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วแต่มันมีผลต่อการเป็นทีมวางในรอบต่อไป
ครับ
เพราะรอบต่อไปมันมี18ทีมมันจะแบ่งเป็น 3กลุ่ม
อ่าฮะ อืม
กลุ่มละ6ทีมเตะแบบพบกันหมด
ครับ
นะซึ่งแน่นอนตอนนี้มันมี2ทีมที่เป็นทีมวางไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า
คือญี่ปุ่นกับอิหร่าน
อ่า
ส่วนทีมที่3เนี่ยซึ่งจะเป็นทีมวางอยู่ในโถแรก ตอนนี้มันลุ้นกันอยู่ระหว่างเกาหลีใต้กับออสเตรเลีย
อ่า
แล้ว FIFA Ranking ทั้ง2ทีมเนี่ย มันต่างกันแค่จุดทศนิยมด้านหลังอ่ะ
อ่าอ่า
คือตัวเลขด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกัน
ครับ
แต่ทศนิยมด้านหลังมันต่างกันนิดเดียว
อ่าฮะ
และเกมก่อนหน้านี้ก็ชนะคู่แข่งมาทั้งคู่
ครับ
เกมนี้ ถ้าเกาหลีชนะ ออสเตรเลียชนะเกาหลีจะเป็นอันดับ 3 ของโซนเอเชียแล้วก็จะได้อยู่ในโถแรก
อ่า ครับ อ่าอ่า
ออสเตรเลียก็จะหล่นมาอยู่ในโถ 2 มันมีผลตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งคิดว่าเกาหลีใต้คงน่าจะเต็มที่บวกกับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาเอาว่าย้อนตั้งแต่เอเชียนคัพดีกว่า
อ่าอ่า
ผลงานไม่ดีจนเปลี่ยนโค้ชเกมในบ้านล่าสุดของเกาหลีใต้เขาเสมอเรานะ
อ่า
ก่อนที่เกาหลีจะมายิงเรา 3-0
ครับแต่ไม่เป็นไรผมคุยกับ ซอนฮึงมินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ
ซอนบอกไม่ต้องห่วงเฮียเดี๋ยวพรุ่งนี้กดให้ยับ
ผมกลัวซองจะไม่ลงมากกว่า ผมกลัวจะไม่เล่นมากกว่า
<laughs>
นะฮะ
มาดูกัน
แต่เชื่อผมมั่นใจว่าเกาหลีเนี่ยยิงจีนเดี๋ยวเผลอ3ลูก
อ่า
แล้วมันจะทำให้เรางานง่ายคือยิ่งเกาหลียิงจีนเยอะเท่าไหร่
เออ เรา
เรายิ่งงานง่ายเราลูกเดียวก็พอ
ลูกเดียวก็พอ เออ
ง่ายๆได้จีนแพ้ 2-0 เราต้องชนะสิงคโปร์ 2-0 ถ้าจีนเกิดแพ้
อ่าฮะ
3-0 เราขอแค่ 1-0 แต่ถ้าจีนแพ้ลูกเดียวเราต้องขอสิงคโปร์3ลูก
อ่าพอ อ่า
คิดง่ายๆตรงนี้เลย
อ่าอ่า
นะครับ
นะครับมาดูที่สิงคโปร์นะฮะก็คู่แข่งของเราเนี่ยเขาแพ้ขาดมา2นัดติดก่อนดวลแข้งนะครับ
ครับ
ทางสิงคโปร์คู่แข่งทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้คุมทีมโดยชิโตมุโอกุระนะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามารับงานช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
สถานการณ์ในกลุ่มสิงคโปร์อยู่อันดับสุดท้ายครับมีแต้มเดียวไม่มีลุ้นผ่านเข้ารอบแน่นอนนะฮะ
แต้มเดียวของเขานี่ได้มาจากเกมที่เปิดบ้านเสมอจีนนะ
อ่าฮะนะแกนหลักของทีมชาติสิงคโปร์ได้แต่อิกซานฟานดี้นะฮะที่เล่นอยู่กับ BG ปทุมนะฮะแล้วก็ เรฮันสจวตนะฮะ BG ปทุมเหมือนกันแล้วก็มีฮาริสจวตเหมือนกันนะครับเชียงรายยูไนเต็ด3 นักเตะจากไทยลีกรวมทั้งฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์
ครับ
ในไทยลีกโชคโชนแต่จะขาดอิรฟานฟานดี้กองหลังจาก BG ปทุมที่บาดเจ็บ
ครับ
ผลงาน2นัดล่าสุดสิงคโปร์ในศึกคัดบอลโลกครับบุกแพ้จีน1-4และเกมล่าสุด เปิดบ้านแพ้เกาหลีใต้ขาดลอย0-7สร้างผลไม่พอใจกับแฟนบอลนะฮะ
ก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับใน คัดบอลโลกครั้งนี้ของสิงคโปร์นะครับโดยเฉพาะเกมที่แพ้เกาหลีใต้
ครับ
0-7 เดี๋ยวโหคาบ้านแต่ว่าวันนั้นที่แฟนบอลเข้าไปชมกันเกือบ
เพียบ
50,000 นะครับ 49,907 คนจากความจุ 55,000 ที่นั่ง
ก็เป็นสถิติใหม่ของสนาม
ครับ ส่วนทีมงานผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่วันพรุ่งนี้เกมระหว่างไทยกับสิงคโปร์เป็นทีมผู้ตัดสินจากอิรัก
นะฮะ โอเคได้อยู่
ส่วนผลงานครับ นะฮะ5นัดหลังสุดที่ไทยพบกับสิงคโปร์
สบายมาก
ฟังเราชื่นใจ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะ ชนะรวดเลยแล้วเสียประตูแค่ลูกเดียว
ลูกเดียว
เจอหนล่าสุดครับในเกมแรกของคัดบอลโลกครั้งนี้ทีมชาติไทยบุกชนะ 3-1 วันนั้นสุภโชคสารชาติยิงได้1ลูกและสุพนัทเหมือนตาเหมาคนเดียว2ประตู
อ่าฮะ ครับผม
2พี่น้องเช็คแบงค์จัดการให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะฮะซึ่งวันพรุ่งนี้คาดว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงทั้งคู่เจอกันอาเซียนครับ3ครั้งหลังสุดเราก็เปิดบ้านชนะได้หมด
อืมสบายสบาย
หรือว่าปี 2015 มีอุ่นเครื่องเราก็ชนะ 2-0 คือผมบอกเลยว่าถ้าไทยเล่นในบ้านเจอสิงคโปร์นะ
ครับ
โอกาสพลาดน้อยมาก
โอเคเดี๋ยวถ้า
คือบอลอาเซียนเนี่ยมันจะประเภทว่า ส่วนใหญ่มันจะบ้านใครบ้านมัน
แต่ถ้าสมมุติว่าจะพลาดนี่หมายถึงว่าเป็นเรื่องความกดดันล้วนๆแล้วล่ะความกดดันตัวเอง
ใช่ แต่ผมว่าผลการแข่งขันคู่แรกที่มันเตะก่อนมันมีผลนะ
อ่า
เพราะจริงๆสมมติจบเกมจีนเสมอเราก็ไม่กดดันเพราะเราจะตกรอบเลย
อ่า <chuckles>
<laughs> ครับแต่ถ้าจีนแพ้มาเนี่ยผมกลับมองว่าเราจะสบายๆ
อ่า ใช่ <coughs> ถ้าเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาหลีใต้ถล่ม
ใช่ไหมฮะ ใช่
เกิดถล่มมานะ
เราขอลูกเดียวนะ
เราก็ลูกเดียว
แล้วลูกเดียวโอ้โหถ้ายิงสิงคโปร์ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ถูกต้องนะครับ
นะฮะส่วนสถิติ10เกมหลังสุดเมื่อกี้5นัดหลังสุดเราชนะรวด10เกมหลังสุดเราชนะ8เสมอ1แพ้1ก็ยังสบายใจกับสถิติตรงนี้นะ
และตลอดระยะเวลาที่พบกันทั้งหมดนะฮะ65 ครั้งไทยชนะ39เสมอ15แล้วก็แพ้11
ครับ โหเปอร์เซ็นต์ชนะนี่ประมาณเกือบ
ครับ
60% แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะเขาบอกแพ้หนสุดท้ายเนี่ยอาเซียนคัพนะฮะ
ครับ
2012 รอบชิงชนะเลิศแรกแพ้
อืม
3-1 นะเป็นการที่แพ้นัดเยือนก่อนด้วย
ครับผมโอเค
นะเพราะอาเซียนคัพนี่เขาเตะเย้าเยือนนะครับ
อ่าฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับนะร่วมแรงร่วมใจเชียร์กันทุ่มครึ่ง
ครับ
นะฮะก็ติดตามนะฮะใครมีบัตรในสนามถือว่าโชคดีมาก
อ่า
จริงๆนี่บัตรหายากตั้งแต่เกมเจอกับเกาหลีใต้แล้ว
จารยุทธจะดูที่ไหน
อะไรนะ
จะดูที่ไหน
ผมน่าจะดูที่บ้าน แต่ไม่รู้บ้านใคร
อืม อ่า <chuckles> อ่าโอเค
<laughs> นะฮะอ่ะ หลังจากพูดถึงเรื่องทีมชาติไทยที่จะเจอสิงคโปร์แล้ววันศุกร์นี้มาแล้วนะอาจารย์นะ
ครับบอลยูโร
ฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป 2024 รอบสุดท้าย
ครับ อืม
ยูโรนะครับเกมนัดเปิดสนามคืนวันศุกร์ตี 2เจ้าภาพเยอรมันเจอกับสกอตแลนด์
ครับผม
นะฮะวันนี้ก็เลยมีความเคลื่อนไหวทั้งสองทีม
นะฮะ
เยอรมันเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านของเขาอยู่แล้ว สกอตแลนด์ล่าสุดนี่ก็เดินทางไปถึงที่เยอรมันไปที่เรียบร้อย
ครับ ครับ นะฮะ ยูเลนาเกสมันบุนเดสเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมันออกมายืนยันว่าทีมจะสามารถรับมือแรงกดดัน และ ความคาดหวังจากแฟนบอลได้ในศึกยูโร 2024 ที่อยู่กลุ่ม A ร่วมกับสกอตแลนด์ฮังการีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะฮะก่อนหน้านี้ผลงานอุ่นเครื่องเยอรมันทำได้น่าผิดหวังโดยเสมอกับยูเครนนะฮะแบบไร้สกอร์แล้วก็ชนะกรีซมา 2-1 ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยโดนกรีซนำไปก่อนด้วยนะแล้วมาไล่ยิงตอนท้าย
ใช่ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือแฟนบอลกังขาในฝีมือของมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูวัย 38 ปีที่ลงเตะรายการเมเจอร์ให้กับทีมมาตั้งแต่ปี 2010 แต่ระยะหลังทำพลาดง่ายๆบ่อยครั้งทั้งในสโมสรและทีมชาตินะฮะโดยมองว่า
ครับ
อังเดร แทร์สเตเกนเนี่ยจากบาร์เซโลนาเนี่ย เหมาะสมที่จะรับเป็นตัวได้รับโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่าส่วนอีกรายนะครับก็คืออิคายกุนโดกันกัปตันทีมที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในเกมอุ่นเครื่องรวมทั้ง
ครับ
character ในสนาม บวกการมีเชื้อสายตุรกีทำให้แฟนบอลมองว่าไม่เหมาะเป็นกัปตันทีมชาติเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยนะอาจารย์ยุทธสมัยเมซุตโอซิลเหมือนกันนะ
ครับ อืม
เมซุตโอซิลเนี่ยก็เชื้อสายตุรกีแล้วเขาเคยพูดเลยว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาโชว์ฟอร์มดีและพาทีมชนะเขาคือฮีโร่ของชาติแต่เมื่อใดก็ตามที่ทีมเยอรมันพลาด
อือฮึ ครับ ก็มักจะกลายเป็นแพะรับบาป
เขาจะกลายเป็นคนตุรกีธรรมดาคนหนึ่งเขาพูดคำนี้ออกมาเลย
อืม ครับผม
นะครับ อย่างไรก็ตามนะนาเกลส์มันก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นในนักเตะ2รายนี้ส่วนนักเตะที่เป็นความหวังสูงสุดนะครับหนีไม่พ้นโทนี่โครสกองกลางที่ตัดสินใจหวนกลับมาเล่นทีมชาตินะครับผมจะลงเตะยูโร
อืม
2024 เป็นรายการสุดท้ายก่อนแขวนสตั๊ดนะครับสำหรับทีมชาติเยอรมันเป็นแชมป์ยูโรครั้งสุดท้ายก็ปี 1996 ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพ
ครับผมนี่คือทีมเต็ง3และเป็นเจ้าภาพนะครับเต็ง 3เนี่ยต่อจากอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส
ครับ ครับ
นะฮะก็ผมว่าเยอรมันเนี่ยบอลทัวร์นาเมนต์ประมาทไม่ได้ นะอาจจะดูแบบอุ่นเครื่องกิ๊กกักกักแต่ว่าผมว่านาเกลส์มันเขาเริ่มจะจูนทีมติดแล้ว
ในมุมมองของพี่นะอาจารย์ยุทธมองว่าเยอรมันเนี่ยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยเขาพังมา
ครับ
เยอะเกินไปละ
อืม
มันถึงเวลาที่เยอรมันจะกลับมาเป็นเยอรมัน
ถึงเวลานะ ถ้าไม่กดดันตัวเองเกินไปนะ
อ่าฮะ
ไปดูสกอตแลนด์ครับซึ่งมาเที่ยวนี้สบายๆนะฮะอาจารย์เพชรมาเองนะครับเพราะก่อนในที่สกอตแลนด์เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรมา3ครั้ง
นะครับ ครับ
ปี 92 ปี 96 ปี 2020 ตกรอบแรกทั้งหมดเลย
แต่สกอตแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่เวลาไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไม่เคยผ่านเข้ารอบเลย
ครับ
นะครับก็เล่นได้แค่อันนั้นน่ะรอบแบ่งกลุ่มนั่นแหละฮะ
ล่าสุดก็ขนนักเตะเดินทางไปที่แคว้นบาวาเรียเพราะว่าเตรียมเปิดสนามที่มิวนิกนะครับ
ครับ ครับ
จอห์นแม็กกินนะฮะตัวดังตัวทีเด็ดจากแอสตันวิลล่าเนี่ยฮะก็มีภาพร่วมเต้นรำกับคณะนักแสดงที่มาต้อนรับเพื่อเป็นสีสันด้วยกุนซือชุดนี้ของสกอตแลนด์คือสตีฟคลาร์ก
ครับ ครับ
กัปตันทีมคือแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลนะครับ
ครับผม
ก็หมายมั่นปั้นมือว่าครั้งนี้จะขอผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ซึ่งมีโอกาส
ครับผม
คือเที่ยวนี้มันมี24ทีมนะฮะแบ่งเป็น8สายสายละ แบ่งเป็น 6สาย
6 สาย สายละ 4
สายละ 4ทีมเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ทีมอันดับ3
ที่ดีที่สุด4ทีมเลยนะ4จาก6สายนะครับ
ซึ่งสกอตแลนด์ก็อาจจะมีลุ้นตรงนี้แต่จริงๆอาจจะเข้าเป็น 1-2 ก็ได้เพราะจริงๆดูคู่แข่งในกลุ่มนี้ผมว่าสกอตแลนด์สู้ได้
ถ้าไม่พลาดถ้าไม่กดดันนะครับเราแต่จะมองว่าอย่างนี้ในเรื่องของกองเชียร์เนี่ยนะที่แปลกคืออะไรไหมอาจารย์ยุทธ
ครับ ครับ
กองเชียร์สกอตแลนด์นะครับอยู่ใกล้อังกฤษนะประเทศติดกันเลยนะ นิสัยคนละอย่าง
ครับ
นะกองเชียร์สกอตแลนด์ไปที่ไหนเนี่ยทุกคนก็ต้อนรับนะเขาบอกว่าเหมือนกับยิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮาสนุกสนานในขณะที่อังกฤษทุกคนจะกลัวว่าเรื่องของฮูลิแกนซึ่ง
ครับ ครับ
มันหายไปนานแล้วแต่เชื่อเถอะว่ามันยังมีอยู่
ครับ ก็จะหนักเกมแรกที่เจอเจ้าภาพเยอรมันแหละแต่2เกมต่อไปเจอฮังการีเจอสวิตเซอร์แลนด์ก็สู้ได้ถ้านัดแรกเจอเจ้าภาพแล้วมี1แต้มติดไม้ติดมือลุ้นเข้ารอบสบาย
นะครับ นี่นะอุ่นเครื่องนะอาจารย์ยุทธนะ
ครับ
ชนะยิบรอลตา 2-0 อันนี้โดน
สุดยอด ยิบลอต้าที่ปกตินี่เขายิงกัน5ลูก6 ลูกนะ
5 6 7 8 คือพวกกองเชียร์อังกฤษล้อเลยนะ
ครับ ครับ
ล้อเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นอังกฤษไอซ์แลนด์
อังกฤษแพ้ไอซ์แลนด์
โดนกลับนะฮะแล้วก็ในแมตช์ที่เสมอกับฟินแลนด์2-2เนี่ย
ครับ
นำไปก่อน 2-0 แล้วโดนไล่ยิงตอนท้าย
ก็ดึงไงแบบว่าไม่อยากกระตกกระตากอยากทำตัวแบบ
2 ลูก
low profile
ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะเบรกแรกของ Match Point ก็เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้ามีข่าวของทีมเต็งหนึ่งอย่างอังกฤษ
<laughs> ถูกต้อง
นี่คือทีมที่มูลค่าของนักเตะในทีมเนี่ยสูงที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปครั้งนี้
นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ครับผม
กลับเข้ามาช่วงที่2นะครับของ
ครับ
Match Point นะครับก็ อย่างที่เกริ่นไว้อังกฤษนะครับเป็นทีมที่มีมูลค่า นักเตะในทีมรวมกันสูงที่สุด
อ่า อืม
นะซึ่งครั้งนี้แต่ละทีมก็ส่งรายชื่อได้26คน
ซึ่งจริงๆไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่หรอกเพราะว่าค่าตัวนักเตะถ้าคิดเป็นแบบว่าอยู่ในอังกฤษเนี่ย
ใช่
อาจารย์ยุทธมัน ก็แพง
ครับ
มันก็แพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหมดอ่ะ
โอ้แต่จริงๆก็ถ้าดูมูลค่าก็ถือว่าแพงจริงนะ
อ่าฮะ
อังกฤษนะครับทางเดอะซันนะฮะเขามีการประเมินนะครับมูลค่านักเตะอังกฤษเนี่ยมูลค่าในทีมทั้งหมด26คนเนี่ยรวมกัน 1,200 นะฮะ90 ล้านปอนด์เลยนะครับ
โอ้โห
นะตัวแพงๆก็แน่นอนครับจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนแฮร์รี่เคนดีแคลไลส์บูคาโยซาก้าโคพาเมอร์
อืมนะฮะยังไม่รวมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ก็ถามว่าถ้าเกิดมีการซื้อขายในอังกฤษก็
ครับ
ค่าตัวก็แพงแหละ
นี่ขนาดตัวดังๆอย่างพวกแฮร์รี่แม็กควายมาคัสแรดฟอร์ดแจ็คกิลิชถูกตัดชื่อไปนะเพราะแจ็คกิลิชจริงราคาประเมินก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับอืม อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะส่วนอันดับ2อันนี้ก็เดาไม่ยากตามทีมเต็งเลย
ครับผม
ฝรั่งเศสเนี่ย 1,040 ล้านปอนด์
ครับ
ก็คือเป็นรองกี่ประมาณ200ล้านปอนด์
อ่าฮะ
แพงสุดก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้
แน่นอน
แล้วก็จะมีพวกอุสมันเดมเบเล่ตัวดังๆก็หลายคนในทีม
นะครับ อ่าฮะ
อันดับ3อันนี้เป็นโปรตุเกส
เออเจ้าภาพไปไหนอาจารย์ยุทธ
เจ้าภาพเนี่ยอยู่อันดับ5เลยครับอาจารย์เบสนะฮะ
โอ้โห อ่าฮะ
นักเตะแพงสุดของเยอรมันคือฟลอเรนเวียตกับจามามูเซล่า
ถูกต้องนะฮะ
นะฮะถ้าเรียงเนี่ยคือ1อังกฤษ2ฝรั่งเศส3โปรตุเกส4ที่สเปนนะ
อ่ะไม่ผิดคาดสำหรับสเปน
ตัวดังก็มีพวกเปดรีมีพวกลามินยาเมา2ดาวรุ่งจากบาร์เซโลนา
อ่า อืม ครับผม
5เป็นเยอรมัน6เป็นเนเธอร์แลนด์7อิตาลี8เบลเยียม9เดนมาร์กและ10ยูเครน
อ้าวสกอตแลนด์หายไปไหน
โอ้สกอตแลนด์นี่น่าจะประมาณอันดับ21แต่ผมว่านะ
<laughs> นะถ้าจะมีแพงก็มีอาจจะเป็นจอห์นแม็กกิน
นะฮะ ครับ
แล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันที่แบบว่า
โอ้แต่ดูโรเบอร์สันจะบอกแพงช่วงนี้ก็ไม่ได้เพราะ30กว่าแล้วไง
ก็นั่นไงอันดับสองไง
ครับผม
นั่นอันดับสองนะ คนอื่นไม่ต้องไปพูดถึง อืมนะครับ
อ่ะก็แต่ก็ต้องดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะทีมที่มีมูลค่าแพงสุดแล้วก็ทีมที่ ผมว่าแฟนบอลชาวไทยเชียร์เยอะสุดนะ
อ่า
อย่างอังกฤษเนี่ย
อ่าฮะ
จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าหนสุดท้ายที่ประสบความสำเร็จในเวทีระดับ เรียกว่าบิ๊กทัวร์นาเมนต์น่ะ
อ่า
ก็คือปี 66 ของฟุตบอลโลก
อันนั้นคือได้แชมป์ฟุตบอลโลกส่วน ยูโรหรือฟุตบอลโลกนะครับ
ไกลสุดก็ครั้งก่อนไง
ใกล้สุดคือ
ดวลจุดโทษแพ้อิตาลี
รองแชมป์ยูโร
ครับผม
นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยดีสุดของยูโรเนี่ยคือรู้สึกจะปี 1968 ได้อันดับ 3 สมัยนั้นยังมีชิงที่ 3 อยู่
ครับผมนะฮะต้องลุ้นกันนะว่าโอ้โหจริงนี่ถ้าดูตัวอังกฤษเที่ยวนี้นี่ก็สมควรที่ถูกยกเป็นเต็งหนึ่งอ่ะ
นะครับ แต่ว่าคือแมตช์ล่าสุดอะที่ดูไอซ์แลนด์อะ
เขาปล่อยเปล่าปล่อยจอยเปล่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเจ็บมันมีข่าวบางทีแบบล่าสุดมีนักเตะเช็คไปปั่นจักรยานล้ม
เอา
เจ็บถอนตัวให้กลัวว่าเดี๋ยวเล่นเต็มที่เต็มร้อยแล้วบาดเจ็บแล้วอดไปทัวร์นาเมนต์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นะฮะ กลับมาที่เรื่องราวของสโมสร
ครับ
นี่เงียบไปนานนะ
อ่าฮะ
หลังจากคว้าแชมป์ FA ครับ
เออ
ก็มีกระแสว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าสำหรับเอริกเทนฮาก
ครับ
นะฮะก็มีข่าวว่าคนโน้นคนนี้จะมาเป็นกุนซือคนใหม่
อ่าฮะ
ล่าสุดโทมัสทูเคิล
ครับ
นะฮะ
ปัดเนี่ยเขาปัดว่าไม่เอาไม่รับ
แต่ก่อนจะปฏิเสธเห็นว่ามีการพูดคุยกับเซอร์จิมเหมือนกัน
ขอพัก ก็ไปพบกันนะอาจจะเอ๊ะหรือว่าคุยกันไม่ลงตัวหรือเปล่าเลยบอกว่าพักดีกว่า
สงสัย ครับ
นะฮะอย่างไรก็ตามนะฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลคนดังรายงานแบบ Exclusive นะเปิดเผยว่าโทมัส ทูเคิล อดีตกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกได้พบกับเซอร์จิมเพื่อพูดคุยกันจริงแต่ไม่มีแผนที่จะรับงานคุมทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากต้องการพักในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ
อ้าวไม่มีแผนแล้วไปคุยทำไม
ก็ ไม่ใช่พักซัมเมอร์ไง
อ๋อ
พอพ้นซัมเมอร์ อ่ะมาละ
ครับ
แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเอริกเทนฮากนะฮะผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน แต่ก็คาดว่าแมนยูจะตัดสินใจเรื่องอนาคตเทนฮากในสัปดาห์นี้โดยที่ยังมีข่าวเชื่อมโยงนะครับ แกเรต เซาเกต
อันนี้ต้องรอจบฟุตบอลยูโร
ถูกต้องโปเชติโน อดีตผู้จัดการทีมเชลซี
คนนี้ว่างงานอยู่แต่ยังไม่คุย
ฮะ และเกรแฮม พอตเตอร์ล่ะ
คนนี้เพิ่งจะปฏิเสธทีมไบรตันไม่ยอมกลับไปคุมไบรตัน
เพราะว่า
อาจจะรอจ็อบใหญ่รองานใหญ่
เฮ้ยเขาจะรอแมนยูสิ นะฮะ
เอาตรงๆนะแมนยูก็ยังไม่มีความชัดเจนนะ
ครับครับ
ก็ยังไม่ได้ประกาศว่า
นะฮะ
คุณจะไปต่อกับเทนฮากแบบนี้มันเหมือนกับแบบเหมือนกับกำลังพูดคุยตัวเลือกอื่น
อ่า
ถ้าคุยแล้วโอเคก็จะได้เอาคนนั้นมาแล้วก็จะได้ปลดเทนฮาก
อ่า ครับ นะสมกลิสมกากันอยู่
แบบนี้ผมว่ามันทำให้กระบวนการในการเตรียมทีมสำหรับซีซั่นหน้ามันยิ่งช้านะ
ถูก แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะจริงๆนะพอมีบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยการเตรียมงานมันทุกอย่างมันจะถูกผลักไปอยู่แล้วล่ะ
ครับ ใช่ใช่นะครับ
รอนะ รอนักเตะที่โชว์ฟอร์มเฮ้ยตัวไหนเฮ้ยโอ้โหบอลฟอร์มบอลยูโรดีจังเลยไปซื้อไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่คนนี้ไม่ต้องรอเพราะว่าล่าสุดเนี่ยประกาศขายไม่ใช้งานแน่นอนก็คือทาง
ไม่ต้องรอ ครับ
เจดอนซานโชนะครับ
อืม
ปีกทีมชาติอังกฤษแต่ว่าชุดนี้ไม่ติดนะฮะ
ครับ
หลุดไปแม้ว่าจะฟอร์มดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
อ่าฮะ
แมนยูซื้อมานี่โอ้โหค่าตัวมหาศาล
อืม
แต่ข่าวล่าสุดบอกแมนยูนี่โอ้โหเรียกว่าหั่นราคาสะบัดเลย
อ่า
40 ล้านปอนด์ก็ยอมปล่อยแล้ว
ครับ
เพราะตัวซานโชมีปัญหากับเทนฮากแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมกรณีสมมติเทนฮากไม่ได้ไปต่อกับทีมมีโค้ชใหม่มา
เออ
โค้ชใหม่อาจจะโอเคกับ
อ่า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 นะฮะอันนี้อย่างที่อาจารย์ยุทธพูดมาก็เป็นไปได้นะ
ซานโชก็ได้ ครับ
เออแต่ว่าถ้า40ล้านปอนด์นะสเปอร์น่าเอานะ
ผมว่ามาเล่นกับทีมอย่างสเปอร์ได้อยู่นะ
เออ นะ
ตอนนั้นซื้อมาจากดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนปี 2021 73 ล้านเท่ากับว่ายอมแบบครึ่งๆอ่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ
เหลือ 40 ล้าน
ครับ
ดอร์ทมุนด์เนี่ยสนใจแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมองว่า 40 ล้านสู้ไม่ไหว จะขอยืมต่อแมนยูบอกไม่ให้ยืมแล้ว
เออ เออจะขาย
ต้องการจะขายขาดเพราะแมนยูก็ต้องการเอาเงินเพื่อเอาไปหมุนเวียนไปซื้อตัวอื่นมากกว่า
ครับครับ
นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถือว่าล้มเหลวกับชีวิตการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเจดอนซานโช
อ่าฮะอ่าฮะ อืมฮึ
นะครับ
โอ้แต่เอานะ40ล้าน
เอานะ
เอา
เดี๋ยวบอกให้สเปอร์ไปคุยเลย
อ่าฮะ
นะฮะ
เอามาแทนใครดี
ดานิเอลเลวีใช่ไหม
เออแดเนียลเลวีเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทร
เอามาแทนริชาร์ลิซอนก็ได้
นะอืม
ส่วนเฟรนช์โอเพ่นแกรนด์สแลมที่ 3 ของปีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้จบไปเรียบร้อยครับชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศคาร์ลอสอัลคาราสครับนักเทนนิสดาวรุ่งชาวสเปนเอาชนะอเล็กซานเดอร์สเวเลฟจากเยอรมนี
ครับ
3-2 เซต
อื้อหือสู้กันยาวนะฮะ
ดุเดือดเลยนะฮะ ใช้เวลาไป 4 ชั่วโมง 19 นาทีซึ่งนานสุดเป็นอันดับ 2 ของรอบชิงต่อจากปี 1982 นะฮะอัลคาราสปัจจุบัน
ครับ
21 ปีนะครับได้เงินไป 2,400,000 ยูโรหรือประมาณ 95 ล้านบาท
อืม
ขณะเดียวกันเขาเป็นนักเทนนิสที่อายุน้อยที่สุด
ครับ
ที่ได้แชมป์แกรนด์สแลม 3 รายการที่พื้นสนามแตกต่างกัน
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้เคยได้ฮาร์ดคอร์ต US Open 2022 เคยได้คอร์ตหญ้าวิมเบิลดัน
ครับ
2023 แล้วก็ล่าสุดปีนี้คอร์ตดินเฟรนช์โอเพ่น
อืม ครับ
2024 นะครับ
เหลือขอดยาง
ใช่คือตอนนี้แกรนด์สแลมเขาขาดรายการเดียว
ครับ
ก็คือออสเตรเลียนโอเพ่นซึ่งมีโอกาสเพราะว่าเขาได้
อ่าฮะ นะ
2022 US Open 2023 วิมเบิลดัน 2024 เฟรนช์โอเพ่นเดี๋ยวต้นปีหน้าเนี่ยช่วงมกราคมเนี่ย
ครับ
มีออสเตรเลียนโอเพ่นพอดีเขาก็มีโอกาสที่จะได้
อืม และถ้าหากเขามีเวลานะถ้าทำได้นะครับภายใน3ปี
ครับ
นะฮะจะทุบสถิติแชมป์แกรนด์สแลมครบ4รายการอายุน้อยที่สุดนะครับของราฟาเอลนาดาลที่ทำไว้ตอนเขาอายุ24ตอนนั้น
นาดาวตอนนั้น 24 ตอนนี้ อัลคาราสแค่ 21 มีโอกาสอีก 3 ปี
นะฮะอีก 3 ปี ครับส่วนอันดับโลกนะฮะนักเทนนิสชายเดี่ยวอัลคาราสเนี่ยจะขยับขึ้นเป็นมือ2ของโลกนะครับ ส่วนมือ1นะฮะจะเป็นของยานิกซินเนอร์จากอิตาลี
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับในปี 2022 นะฮะอัลการาสเนี่ยเคยทำสถิติขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก ที่อายุน้อยที่สุดในวัย 19 ปี 4 เดือนชันยุทธ
ส่วนมือหนึ่งคนก่อนหน้านี้อย่างโนวัคจอโควิชนี่หล่นมาเป็นมือ 3 เพราะว่ารายการนี้ตกรอบ
อ่าฮะ
8 คนสุดท้ายนะครับ
เขาถึงวัยอ่ะแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ
ก็ถึงวัยนะ ก็ถือว่าหมดยุคพวกยอโควิช พวกเฟเดอเรอร์
อ่าฮะ
ใช่ไหมราฟาเอล นาดาลแอนดี้เมอร์รี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
สี่จตุรเทพน่าจะหมดยุคแล้ว
อืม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 
นะครับอ่ะก็ปิดท้ายวันนี้ครับ ลากันด้วยสีสันของขบวนวิ่งคบเพลิงโอลิมปิก 2024 นะโอลิมปิกนี่เดี๋ยวมาต่อจากยูโรต่อจากโคปาอเมริกาเลยนะ
ครับผม
นะฮะก็คบเพลิงเนี่ยจะถูกจุดในพิธีเปิดวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนี่เป็นสีสันช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกกระแส
ครับผม อ่า
นะครับซึ่งโอลิมปิกแน่นอนครับทัพนักกีฬาไทยก็มีลุ้นกันหลายคน
ครับผม
นะฮะก็ส่งแรงใจเชียร์กันได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม
มวยได้ไปเยอะนะ
มวยเทควันโดนี่ก็เต็งจ๋า
อ่า อ่าฮะ
ก็มีลุ้นนะครับ
ครับ
ส่วน Matchpoint หมดเวลาครับพรุ่งนี้ก็กลับมาเจอพวกเราแล้วก็ทีมงานได้ใหม่นะครับวันนี้เราสองคนอาจารย์เพชรและผมยุทธลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ